มีอาการปวดใต้บริเวณสะบักนะครับ จะนวดก็นวดไม่ถึงหรือว่ายืดไม่ไม่ถูกใช่ไหมครับ บริเวณตรงนี้ บริเวณใต้ตรงนี้ครับ ชื่อว่ากล้ามเนื้อ subscapularis นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการยืดกล้ามเนื้อมัดนี้ครับว่าทำยังไงครับ กล้ามเนื้อมัดนี้ถ้าปล่อยไว้นานจะทำให้หัวไหล่ติดได้นะครับ วิธีการบริหารให้นอนคว่ำก่อนครับ นอนคว่ำแบบนี้นะครับ สมมุติเราเป็นบริเวณใต้สะบักใต้รักแร้ข้างซ้ายนะครับ อย่างนี้นะ แล้วก็เข่าข้างซ้ายชันมาแบบนี้ครับ งอมาแบบนี้นะ แล้วก็มือซ้ายทำแบบนี้ครับ ไขว้ไปด้านหลังประมาณนี้ คนที่มีปัญหามากๆก็จะเจ็บและตึงมากนะครับ ค้างไว้ สิบ วิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จะตึงบริเวณหัวไหล่และสะบักมากนะครับ แต่ทำบ่อยๆ เดี๋ยวอาการปวดอาการตึงก็จะลดลงนะครับ ทำประมาณ สิบ ครั้ง นับเป็น หนึ่ง เซตนะครับ ใหม่ๆทำทักวันละ หนึ่ง เซตนะครับ วันละ สามถึงห้า เซต ใหม่ๆทำแค่วันละ หนึ่ง เซตก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะว่าทำมากๆจะทำให้รู้สึกล้านะครับ ฝึกทำบ่อยๆครับ อาการดีขึ้นได้ครับ